และแล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่ง สองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลยเปิดเปิดไพ่เลยครับสำหรับดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับดูลงก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะเลยนะครับแต่ได้อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง ศีลห้าบริสุทธิ์ มีระเบียบต่อเป้าหมายหน่อยแล้วกล้าลุยเป้าหมายแล้วดวงจะได้ดีเองนะครับ มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับดูลงก็มันก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณ รู้จักปล่อยวางแล้วความรักหน่อย มีจิตใจอ่อนโยนนิดนึงแล้วมีพรหมวิหารสี่นะครับแล้วดวงคุณจะได้ปังแบบมากสุดๆเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ผมเลือกไพ่สามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับดูลงก็มีอะไรที่ปังมากสุดโคตรโคตรมากสุดไปเลยนะครับ ขอเพียงแค่คุณ หนักแน่นในศีลห้าอย่างมั่นคงครับ วางแผนเป้าหมายเป็นหน่อยและจิตใจเข้มแข็งนิดนึงครับแล้วดวงคุณจะปังแบบโคตรมากสุดที่สุดไปเลยจ้าพอตัวจ้าโอเคนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะเจดีดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไอ้นี่อันไหนเด่นสุดนะเด่นสุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ดวงไพ่ชุดที่สามเด่นสุดนะครับว่าตามเปอร์เซ็นต์ดี มีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดมิ่งกระดิ่งการโปรด กดเปย์ของขวัญให้ใจนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็ควรกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ก่อนหมอดูนี่ สวัสดี